วัน วัน
ติม จ๋าติมจ๋าติมจ๋าติมจ๋า
ก็เห็น โอ้มึงเฮ็ดหน้า ได้แนวใหม่แล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดหน้าหมูนะคะเนาะ <laughs> เตรียม เตรียมสวัสดีลุงป้าหน่อย สวัสดีลุงป้าหน่อยเร็ว เตรียม เบิ่งเอื้อยเพิ่น
เรารอให้น้องหันไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศ มื้อนี้อยู่กับเด็กน้อยคือเก่าเต็มบ้านเลย ไอติม ไปซื้อข้าวกับแม่ไหมจะไปซื้อข้าวกับแม่ไหม
ติมจ๋า
ไปซื้อข้าวกับแม่ปะ
ติมจ๋าติมจ๋า
ไปไหม ไปไหม
ติมจ๋า ติมจ๋า
อ้วน อ้วนจะไปไหนอ้วน หึ จะไปไหน ไอติม ไอติมจะไปไหน สิพาน้องไอติมออกไปซื้อนมเนาะพี่น้อง นมแล้วก็ กับข้าวเนาะแล้วไปเบิ่งว่าสิได้อีหยังกิน ไปกันเลย แม่น้องไอติมมาซื้อตำบักฮงร้านนี้นะคะเนาะ บ่ค่อยได้กินร้านเพิ่นนะพี่น้อง
บอกกลัวแขวนเอาไว้เดี๋ยวคืนไม่ออกมาขาย
ปลาแดกนี่หอมหอมบ่หันยื่นซื้อผัดไทยโยน ได้กินปลาแดกอดบ่ได้เนาะพี่น้อง ได้ผัดไทยแล้วก็ยังบ่วิดส้มตำเนาะพี่น้องยังบ่วิดตำบักฮงเนาะ ไอติมก็ได้นมแล้วก็แพมเพิร์สนะคะ
ปล่อยแก
ปลาแดกแล้วหอมแฮง
ก็มาใหม่เออเดี๋ยวแกก็เดินมา พี่จ้อยพี่จ้อย
แต่ไปกินนำกันเลยเนาะพี่น้อง
เขาพี่สาวพี่จ้อย
ถ่ายคลิปอะไร โอ้ยเกือบปวดแขนแฮงพี่น้องถือกับเขาวมาเมื่อกี้
ถ่ายคลิปแกะกล่อง
อืม หนูจะถ่ายคลิปจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่เลิฟ พี่เลิฟพี่เลิฟจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอ ยังไม่ได้สวัสดีลุงป้าเลยนะพี่เลิฟ
สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้าวอย่าแย่งกันนะสองคนนี้ เดี๋ยวแม่กินข้าวแป๊บนึงนะพี่บัน พี่บันอย่าทำน้อง พี่บันสวัสดี
เล่นรถเทมเพิร์
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ครับผม พี่
เล่นรถเทมเพิร์
ครับผมอย่าทำแรงนะ น้องจะร้องไห้อย่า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  อย่ากลิ้งอย่ากลิ้งอย่า วางไว้เอาวางไว้เอาวางไว้ กินเขาวกันพี่น้องหิวแห้งหิวแห้งพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน
ตั้งตรงไหนอะตั้ง
ที่นั่งบ่พ่อเนาะปูสารให้ <laughs> พี่เล็บก็เป็นพี่บ้านนั่งข้างล่าง
ตีเป็นไร
ใส่พริก5 เม็ดไม่เผ็ดหรอก
ไม่เชื่อ
วันนี้พี่ไม่อยากกินเผ็ด
สวัสดีค่ะ
ปกติพี่ใส่กี่เม็ด
ปูเยอะอะ เป็น10
พี่วันกิน
แต่วันนี้อยากกินแบบ ไม่เผ็ด
พี่วันไม่อันนี้ช่องพี่วันไม่ใช่ช่องพี่วัน พี่วันไม่มีช่องนี้ก็พี่วันไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ผัดไทยกุ้งเนาะพี่น้องผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ ส้มตำ
ต้องตักให้มันหน่อยนึง เอาไหนช้อนน่ะ ช้อนหนูตกไง
กินกับพี่มัดหมี่ พี่เลิฟไม่กินส้มตำกินไม่เป็น ไอติมอยู่ในข้อคนเดียวไม่มีเพื่อน กินให้หมดเลยนะสองคนนั้นน่ะข้าวผัดอ่ะ
เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
อร่อยไหม เดี๋ยวแม่ชิมด้วย
โอ้ย
ปลาแดกแล้วหอมหอมพี่น้อง
ช้อน ช้อนทำไมเป็นแบบนั้น
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดนิด
เผ็ดเหรอ
เผ็ดนิดนิด
เผ็ดอยู่ บักพริกแห้งนะพี่น้องก็เลยเผ็ด
นะคะใส่สีนะคะใส่แค่นี้ โอ้ยไม่มีน้ำเลย
เมื่อกี้บ่ได้เอาเด็กหน่อยไปถือของให้เนาะค่ะเนาะ
โอ้
ค่ะพี่วัน ยันพี่วันไปแล้ว
เราไม่มีช้อนอ่ะ
แลนตำรถ
นอนพี่วันไม่มีช้อน
อ้าวแม่เบลให้ ก็เลยไปสองคนกับไอติม แบบเมื่อย <laughs> จือคองซ้ำนี่ก็เมื่อยละ
คนเดียว บ้ารู้แล้วพี่มันมีนั่งอยู่ข้างบน
เอาให้ยืมช้อนไอติม
อย่าพูดอะไรที่มันไม่ดี ติม
ติมกัดผ้าแล้ว
อย่าพูดอะไรที่มันไม่ดี
โอ้เราคือไฮไลท์แท้
ที่พี่เราถ่ายคลิปโอเคไหมทำไมอ่ะ
กินไหมพี่มันมี
บอกว่าอย่าทุกคนจะบอกว่า
ไม่อ่ะ ไม่ชอบผัดไทยอ่ะ
ชอบอยู่ค่ะกลัวพี่ไม่อิ่ม
โอ้ อิ่มเดี๋ยวพี่ไปเอาถ้วยมาแบ่งให้โอ้จะพี่ใส่พริกไปแล้วนะได้ไหม น้องมันมีขี้เกรงใจแฮงพี่น้อง ยานบ่อิ่มมาซะ มาหอดกับหูจักกัน กินแล้วก็หูจักล้างนะพี่น้องบ่ต้องให้บอกใครอยู่ เด็กน้อยบางคนนี่ต้องแบบ ต้องนำเก็บที่หลังนะพี่น้อง
อย่ากินดู พี่เลิฟกินให้ทุกคนดูแล้วอย่าเข้ามาแก้ตัว
นำเก็บนำบอกว่าต้องแบบ กินแล้วล้างด้วยนะอย่างสิเนาะเด็กน้อยบางคนพี่น้อง
ในช่องพี่เลิฟไม่ใช่ช่องพี่วัน อย่าทำใส่กล้องแบบนั้นจีบเหรอ
อ่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง เอาตะเกียบไหมเดี๋ยวจะเอาอันนี้
ห้ามจีบคนอื่นนะตัวเอง
เอานี้
ไม่โตอ่ะโอเคไหม น่าจะขาไม่เลยคือ
เผ็ดแล้วพี่มันมีอ่ะ
เนี่ย ไม่ได้ เนี่ย อะไร เนี่ยค่ะเพื่อนเป็นแบบนี้ ขาเพื่อน
อร่อย เนาะ ร้านนี้เนี่ยแซ่บพี่น้องร้านท้ายซอย
นี่เห็นไหมหกหมดแล้ว
พี่วัน
กินดีๆลูก
ไปเก็บกระป๋องแล้วเลยเนาะเข้าปากแล้วน่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย
พี่เลิฟ
ขนม
ไปเก็บไปลูกไป พี่วางรอนี่แหละให้พี่เลิฟไปเก็บลูก
เดี๋ยวไปเก็บเอง
เบาๆเดี๋ยวตก เผ็ดเหรอพี่มันไหม เผ็ดอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรื่องปีนไปก่อนเนาะ
เห็นส้มตำ
พอพริกแห้งนะพี่น้องมันสีแสบๆนะไม่น้อยติมบอก
ตก
เดี๋ยววันหลังใส่สัก3 เม็ดพอ อะไรไม่เผ็ด
ฝาล่ะพี่วัน
ไหนฝามันล่ะ
อ๋อ
เออไม่ใช่ว่าน้องกินข้าวคอแล้วเหรอ ไม่ปิด
อันเล็กๆก็เก็บออกเลยลูก
นี่ไง
อันเล็กๆก็เก็บออกมาเลยน้องจะเอาเข้าคอ
อย่าทำตามพี่เลยว่าพี่เราแค่อร่อย
ทำไมอ่ะ
พี่เล็บเอาขนมนี้ไปให้น้องหน่อยลูก
ไม่อยากขนมไปให้น้องอีกด้วยก็พี่มันหมีให้กินน่ะ
พี่เลิฟกินไหมล่ะอันหนึ่ง ไม่ได้กินก็หนูกินอยากกินเองอ่ะเอาค่ะ
ขนมเด็กหน่อยเนาะค่ะขนมเด็กหน่อย8-9 เดือนเนาะสั่งมาให้เพิ่น
ผู้ใหญ่ก็กินได้นะ
มันละลายในปาก
ผู้ใหญ่กินได้ไหมแม่ออย
กินได้แต่มันไม่อร่อย มันจืด
โอ้โหดูดิ มันให้แพ้เลยอ่ะ
ไม่ใช่มันให้อาหารปลา มันเหมือนอาหารปลาเลย มันคล้ายๆปลาดิน
เหมือนป้อนนมแพะใช่ไหม
ไม่ใช่สิมันป้อนอาหารปลา ติมไข่ ไม่ติมไข่
เออไม่ต้องเอาวางไว้ตรงนั้นแล้วลูกให้น้องเก็บเว้น
ถ้าน้องกินอีกไหม ไม่ต้องแล้วโอ้ยโอ้ย
วันนี้เห็นแม่พี่มันหมีด้วยตอน
โอ้ย
11 โมง
11 โมง
อยู่เซเว่น
ค่ะ ใช่ก็แม่ยังบอกเลยว่าเจอน้องไอติมเลย11 โมงหนูยังไม่มาเลยยังไม่ออกจากบ้านเลย
ไปไหนอ่ะ บ้านไหน
ซอย 5มีสองฝั่ง
อืม
ซอย 5กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทำงานฝั่งนู้นนอน
มา
ฝั่งไหนทำงาน
เอาขนมไปให้น้อง
ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ทำงานเหรอ
ติมอีกไหม
อ๋อทำงานอะไรอ่ะ
เอาขนมไปให้น้อง
ซักผ้า
อ๋อ
ติมอีกไหม
ในซอยใช่ไหม
ไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว กินให้หมดเลยนั่งกินข้าวกับพี่เลิฟดีๆนั่งดีๆเออ
แล้วเอาเลยให้
ครับผม
เตียนนี้ไม่ไรบ้าน
หืม
ได้เตียนนี้ไม่ไรบ้านครับ
หนังครับ
เนี่ย
ไม่มีน้าออยกวาดออกหมดแล้ว ไม่มีขยะแล้ว
มันยังมีลูกบอลอยู่ นั่นน่ะลูกบอล
แล้วก็มียายแมงมุม
กินให้หมดเลยนะสองคนน่ะ
มันป้าจิ๋วเหรอ
พี่วันยังไม่ได้กินเลยสัก
แม่จิ๋วเหรอ
หรือว่าใจของสไปเดอร์
คำ
เจ็บเจ็บพี่น้อง
แมน
ไม่ใช่ ยายแมงมุมเฉยๆ
จิ๋วสาว
แมงมุมมียายหรือเปล่า
ไม่มี
แล้วสไปเดอร์แมนอ่ะ
สไปเดอร์แมนมี
เอาไว้ฆ่าแมงมุม
ไม่สไปเดอร์แมนเขาเป็นคู่จิ้นกันกับแมงมุม
แสบอยู่เลยพี่น้องแสบแบบว่าคือบานๆเท่านะพี่น้องหอมปลาแดก อุ้ย
พี่เลิฟ โอ้ยพี่เลิฟ
ไม่ให้เข้ากล้องหรอก
โอ้ยไกลเกินมันมองไม่เห็นน่ะ
เล่นอย่าเล่นอย่าแกล้งกันลูก
มันมืดเกิน
โอ้ยอย่าพี่เราจะแกล้งเฉยๆ
หืม น้ำแข็งตั้งแต่เช้าอ่ะ
ทำอะไร ซื้อแก้วมาจากไหน
สั่งมาจากในแอปส้ม
เท่าไหร่อะ
200 กว่าบาท
มันมีแรงเนี่ยอุ้ย
อย่าเล่นลูกกินดีๆพี่เลิฟ
กินก่อนค่อยเล่น ใจคะ พี่วานกินข้าว
กินข้าวก่อน
อืม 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 อืมอืม อืม ยี่ พี่
โอ้ยอย่า
เมื่อกี้
มันเต็มคำ
เมื่อกี้อ่ะ
มันเต็มคำมันเต็มคำ
เมื่อกี้พี่เลิฟบ้วนข้าวอ่ะ
มันเต็ม
เมื่อกี้พี่เลิฟบ้วนอ่ะ
มัน
เหรอ
ไม่
ใช่
พี่เลยบอกว่าไม่ใช่
มันคำใหญ่เกิน
เอาคำเล็กๆลูกคำเล็กๆเอาคำที่มันเข้าปากได้พอดีอ่ะ
แต่เพื่อนเอาคำใหญ่ ใหญ่
กินไปเฉพาะสองคำมันสิว่าเอาคำใหญ่ ถือวัน เขาคือยังดมเขาเนี่ย กินเยอะๆเลย
จริง
ไอติมกินหมดถ้วยเลยนะไอติมอ่ะ
สองถ้วยใช่ไหมไอติมอ่ะ
สองช้อน ช้อนใหญ่แล้วก็เป็นละลายน้ำ
อิ่มแล้ว
เฮ้ย มากินต่อ
กินไม่หมดไม่ได้กลับบ้านแน่เลยพี่อัน
กินไม่หมดได้กลับบ้านนะ
พี่เลิฟกินเยอะๆเลยลูก
ไม่เพื่อน กับ
วันนี้คะแนนพี่เลิฟออกแบบดีมากเลยคะแนนอยู่โรงเรียน
ถ้าไม่กลับบ้านน่ะ ก็ไม่ต้องไปโลตัสไม่ต้องไปไหนนะ
แม่บอกเป็นโลตัสกับน้าโอย
พี่เลิฟ ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมทุกวิชาเลยใช่ไหม พี่เลิฟกลับไปนี่ก็ขึ้นป.1นะพี่น้อง กำลังสิเตรียมสื่อสะพงสะผาให้เพิ่นเนาะ แม่เป็นคนไปซื้อ เอ้า
เป็นไรอะพี่บอล
ไหนไหนโดนตรงไหนโดนตรงไหน โดนตรงไหน หัว ไม่เจ็บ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 ก็พี่วันน่ะมาเดินตรงนี้เอง แล้วจะเป่าให้ แต่พี่วันทำยังไงเมื่อกี้ ฮะ
ชิมข้าว ชิมข้าว
โอ้โห ก็พี่วันทำเองไม่มีใครทำเลยนะ พี่วัน อะไรเงียบก่อนเดี๋ยวเอาไปส่งนะเอาไปส่งเอามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ เอานั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งรอนั่งรอเงียบเงียบเงียบ
ไอติมหัวร้อนเลยเหรอไอติมหัวร้อนเหรอ
เห็นไหม IFC นะ FC ดูอยู่นะ เพิ่นยางไปตั้มมัน เลี่ยมมันเลยพี่น้องเลี่ยมมัน เลี่ยมบันไดนะเดี๋ยวเงียบก่อนนั้นออยไปส่งหน้าเคไหม เค
สะดุดเหรอ
น่าจะสะดุดหรืออะไรไม่รู้ว่าท่านแน่ อาเช็ดน้ำตาก่อนเงียบๆเดี๋ยวน้องออยไปส่งแป๊บนึงเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ยหมดแล้ว ไอติมคำถามพี่วันเลยเมื่อกี้ น้องออยเป่าให้แล้วไม่เจ็บแล้ว ให้ไอติมเป่าให้ไป
ไอติมคือคักมากเลย
ไอติมลายต่อไปนะคะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
พี่วันโอเคไหม เกิดอุบัติเหตุนะพี่น้อง
อืม
อ่านไปอีกแล้วนะเห็นบ่เห็นบ่
ไอติมอีกคนนึง ไอติม
เจ็บเมื่อกี้ก็เดินไปอีกแล้ว
ไม่ต้องปีนแล้วอย่าหัวชมพู
เห็นไหมนี่แหละนี่แหละมันจะไม่เป่าให้แล้วนะ นอยไม่เป่าให้แล้วนะ อุ้ยโทษโทษโทษ อ่ะแล้วไปทำน้องทำไมล่ะทีนี้
เอาก็น้อยไม่เอานั้นออกอ่ะ
ไม่ต้องไปท้านอยอิ่มแล้วเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องวุ่นวายในจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวคนนั้นก็ให้เดี๋ยวคนนี้ก็ให้ แม่หน่อยติมสิขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หน่อยติมในเด้อมาพอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เลิฟสวัสดีค่ะพี่มันมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับผม